ก็มีการ์ตูนของทางค่ายผู้จัดการ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะเป็นการ์ตูนหลายช่อง ให้เห็นถึงความ จะเรียกว่าความอะไรความอหังการของพรรคก้าวไกลในตอนนี้นะครับเมื่อได้เป็นพรรคที่มีเสียงมากที่สุดแล้วก็เป็นแกนนำในการกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลนะฮะ เห็นไหมเขาก็วาดนะแต่เขาไม่ได้พูดถึงพรรคก้าวไกลนะเขาพูดถึงพรรคก้าวไกล
กร้าวไกล
ก้าวไกลนะฮะ ช่องแรกนะพ่อแม่มีหน้าที่หาเลี้ยงลูกลูกไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณนะฮะ ช่องต่อมานะฮะกกต.ต้องรีบรับรองสสไม่จำเป็นต้อง60วัน นี่เห็นไหมชี้หน้าเลยนะฮะว่าเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะสวต้องฟังเสียงประชาชนนะครับศาลรัฐธรรมนูญกล้าฝืนความรู้สึกประชาชน14ล้านเสียงหรือ นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งยกเลิกม.112 ต้องลดขนาดกองทัพตัดงบลดกำลังพล และช่องใหญ่สุดท้ายด้านล่าง ไทยต้องเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับสหรัฐ แล้วสหรัฐตัวเบลเริ่มเลยฮะท่านผู้ชมฮะตัวเบลเริ่มไทยเราตัวนิดเดียว
ตัวเริ่มเล่นจีนป่ะ
ฮะ ใช่ใช่จีน
ตัวเริ่มจีน
ใช่จีนน่ะตัวเบลเริ่ม แต่ว่าตัวนิดเดียวคือไทย
ใช่
แต่ประกาศเสียงดังว่าเราต้องอยู่ข้างสหรัฐ ท่ามกลางจีนกำลังแบบจีนตัวใหญ่กำลังหึ่ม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 
ฮึมเลย ควันออกหู
ใช่ นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ หลายช่องที่ผ่านมาให้เห็นถึงความแบบโอ้โห ลิงโลดใช่ไหม
ใช่
กำลังแบบ ต้องใช้คำว่าลำพองอ่ะ โอ้โหที่หนึ่งอ่ะ ไปทุกทิศทุกทางฮะ แล้วอะไรก็อ้าง14ล้านเสียง14ล้านเสียง
ใช่ใช่
นี่
ตอนนี้ท่านผู้ชมฮะที่เห็นพิธาเดินสายไปนู่นไปนั่นไปนี่เนี่ย กกต.ประกาศผลอย่างเป็นทางการแต่ยังไม่ได้ประกาศรับรองสสคนไหนเลยนะ ยังไม่ได้ผ่านขั้นตอนนี้เลยนะ
ใช่
ยังไม่ผ่านการรับรองสสเลยนะโอ้โห
ใช่
นี่เขาเดินทางไปนู่นไปนี่เยอะแยะนะฮะ
ใช่
เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะวันนี้ในที่ประชุมครม.พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนะครับก็ตามรายงานข่าวบอกว่าอารมณ์ดีแล้วก็ได้หยิบบทความชิ้นหนึ่งมาอ่านให้กับครม.ได้รับฟังเป็นบทความเกี่ยวกับการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจของไทย แล้วก็ในบทความชิ้นนี้มีเนื้อหาว่าเศรษฐกิจไทยยังคงไปได้นะครับแต่ตอนนี้เกิดการชะลอตัวของนักลงทุนเพราะว่าเกิดความไม่มั่นใจในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลทำให้นักลงทุนขอรอดูความชัดเจนซะก่อน แล้วก็ช่วงหนึ่งของการที่พูดคุยกับครม.พลเอกประยุทธ์ได้บอกนะครับว่าเรื่องการเมืองคงจะไม่มีอะไรต้องพูดกันมาก ให้รัฐมนตรีแต่ละคนพูดแต่เรื่องงานในกระทรวงของแต่ละคนที่ทำมาเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งในสังคม ปล่อยให้เป็นการแสดงความคิดเห็นในเชิงวิเคราะห์ของแต่ละพรรคการเมืองไป ให้เรานิ่งแล้วก็รอดูความชัดเจนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล นะฮะเบื้องต้นก็ต้องรอดูคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะประกาศรับรองสสเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีได้ใบเหลืองได้ใบส้ม หรือว่าต้องเลือกตั้งซ่อมกัน กี่เขตกันแน่เห็นมีแต่ข่าวออกมาว่าจะมีประมาณสัก20 คนที่ต้องถูกแขวนเอาไว้แค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าทางการจริงๆนั้นยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ
ใช่
นี่ฮะ ก็พยายามย้ำกับครม.ว่าไม่ต้องพูดเรื่องการเมืองพูดแต่เรื่องงานในกระทรวงของเราไป นะฮะส่วนการเมืองก็ให้ทางซีกนู้นเขาได้พูดแล้วก็ดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลไป นี่นะฮะ
ก็ เมื่อวันก่อนนะฮะที่ทางท่านประธาน
ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งคุณอิทธิพรบุญประคองนะครับท่านก็พูดอยู่ 2-3 ประเด็นท่านก็บอกว่าก็คงจะรับรองสสนะครับให้ได้ร้อยละ95แน่นะครับก่อน60 วันแน่ก่อน60 วันก็คือก่อนวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับตอนนี้มีเรื่องร้องเรียนมาทั้งหมด280 เรื่องก็ถือว่าเยอะมากแต่ใน280 เรื่องท่านอิทธิพรก็สรุปมาให้ฟังว่ามีประมาณ20 กว่าคน นะที่อาจจะต้องโดนใบเหลืองโดนใบแดง นะครับ20 กว่าคนที่อาจจะโดนใบเหลืองใบแดงนะครับก็หมายถึงว่าอาตีซะว่า20 คนนะครับ20 คนเนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นของพรรคไหนไม่ทราบว่าเป็นของ จังหวัดไหนเขตไหนนะครับแต่ก็ มีกระแสข่าวออกมาจากผู้ที่ใช้ Twitter อยู่ท่านสองท่านนะครับ อย่าง Red Bamboo 29 นะครับ ก็เป็นได้ข่าวมาจากไหนก็ไม่ทราบข่าวว่าสสก้าวไกลจะโดนใบแดงอีกเกือบ10 คน นะฮะจะโดนใบแดงอีกเกือบ10 คนและเขาก็บอกเหตุผลเสร็จสรรพว่าทำไมโดนใบแดง ไม่ใช่ทุจริตการเลือกตั้งไม่ใช่ไปแจกเงินไม่ใช่ไปโกงการเลือกตั้งแหละฮะเพราะว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนหน้านี้ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ไปเลือกตั้งท้องถิ่นนั่นแหละอย่างเช่นไม่ได้ไปเลือกตั้งอบต.ไม่ได้ไปเลือกตั้งเทศบาลไม่ได้ไปเลือกตั้งอบจ.สกสขผู้ว่ากทมก็ไม่ได้ไปเลือก
อ้าว
แล้วถ้าไม่ได้ไปเลือกตั้ง นะครับถ้าคนไม่ได้ไปเลือกตั้งสมมติคุณธีระไม่ได้ไปเลือกท่านชัชชาติในการเลือกตั้งผู้ว่าที่ผ่านมาไม่ไปเลย
อืม อืม
เพราะอาจจะดูโพลว่าโอ้ชัชชาติมาแน่ไม่ไปดีกว่าไม่ไปเลือกตั้ง พอเลือกตั้งปี66นะ14 พฤษภาคมเนี่ยคุณธีระอยากจะ สมัครสสของพรรคกอไก่อย่างเงี้ย
อืม
คุณธีระก็ไปสมัคร
ต้องกอไก่ด้วย
ปรากฏว่าถ้าคุณธีระ ได้เป็นสสนะฮะแต่มาตรวจสอบดูอ้าวคุณไม่ได้ไปเลือกตั้งนี่
อ่า
คุณไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่านี่
อ่า
คุณหลุดเลยนะ
เหมือนเราถูกตัดสิทธิ์เลยนะ
ใช่
ใช่ใช่
คือคุณไม่มีสิทธิ์
ใช่ไม่มีสิทธิ์
คุณไม่มีสิทธิ์จะมาสมัครสสเลย
อืม
นะฮะคุณถูกตัดสิทธิ์เพราะคุณไม่ไปใช้สิทธิ์
ใช่
นี่คนเนี้ยเขาบอกว่าเป็นอย่างนั้น
อืมอืม
พรรคก้าวไกลเนี่ยโดนเป็น10 คนเพราะไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อ่า อ๋อ
จริงเท็จอย่างไรก็ไม่ทราบผมก็ไม่รู้จักพี่เรดแบมบูอะไรนี่แหละฮะ
อืม
อีกคนหนึ่งนะฮะไทย อาริยสกุลเนี่ยนะฮะ ก็พูดคล้ายๆกับคนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็บอกว่าจะถูกโดนเป็น10 คนเพราะไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่น แล้วก็ตบท้ายนะฮะคือจะเล่นการเมืองมันต้องเคลียร์ตัวเองก่อนให้จบครับ คือมันต้องไปเลือกตั้งทุกครั้งถ้าไม่ไปก็ต้องแจ้งเหตุอันควรตามกฎหมายกำหนดการเสียสิทธิ์นี้จะหมดไปถ้าคุณไม่ไปเลือกตั้งนะ ถ้าคุณไม่ไปเลือกตั้งแล้วพอผ่านพ้นการเลือกตั้งไปเนี่ยทางกกต.เขายังเปิดโอกาสให้คุณไปแจ้งนะ
อืมอืม
ว่าคุณไม่ไปเพราะว่าโอ้ผมเพิ่งกลับจากต่างประเทศหรืออะไรก็ตามแต่
เพราะอะไร เออเออ
ยังมีโอกาสนะฮะ
อืมอืม
แล้วคุณก็เขาก็ถือว่าคุณไม่เสียสิทธิ์
อืม
แต่เนี่ยคุณคนนี้ก็บอกว่าคุณก็ไม่ได้ไปแจ้งด้วยนะฮะ เมื่อเราไปเลือกตั้งก่อนหน้าเมื่อเราไปเลือกตั้งก่อนหน้าที่จะสมัครตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆผู้สมัครก้าวไกลส่วนใหญ่ไม่ได้เคลียร์ตัวเองอันนี้ใครก็ช่วยไม่ได้
อืม
นะครับคือจะเอาแต่สิทธิ์แต่ไม่สนใจหน้าที่พรรคก็ไม่เคลียร์ให้ผู้สมัครเข้าใจขาดความเป็นมืออาชีพมากๆคุณคนนี้เขาบอก
อืมนี่ ใช่เพราะว่าเลือกตั้งหลังสุดเนี่ยของสนามกทมก็คือผู้ว่ากทม ถ้าคุณไม่ไปเลือกคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ในการลงสมัครสสในครั้งนี้แล้วถามว่าเอาแล้วผมจะมีสิทธิ์ทีเมื่อไหร่ ถ้ามีเลือกตั้งครั้งต่อไปคุณไปใช้สิทธิ์ แล้วก็ครั้งต่อไป มีการลงสมัครรับเลือกตั้งคุณก็ไปลงได้ สิทธิ์นั้นก็จะกลับคืนกลับมา
ใช่ใช่ สมมติผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะในกรุงเทพ เป็นสสนะใน32เขต32คนเนี่ยของพรรคก้าวไกลมีอยู่คนหนึ่งนะครับก็โดนใบแดงเพราะไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าที่ผ่านมานะฮะ
อืม
ก็ต้องประกาศเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้น
อืม
แล้วคุณคนเนี้ยไม่มีโอกาสจะมาสมัครแล้วนะฮะ หมดสิทธิ์เลยนะฮะ
หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์
อืม
เพราะว่า คุณไม่มีสิทธิ์เนื่องจากคุณไม่มีคุณสมบัติ
อืม
เพราะคุณไม่ได้ไปเลือกตั้งก่อนหน้านี้
ใช่
คุณต้องรอคราวต่อไปเลย
ใช่
ใช่ไหม
เออ
คุณต้องรอคราวต่อไปไม่ใช่ว่าเอ้าโดนใบแดง หมดสิทธิ์เลย เดี๋ยวเปิดรับสมัครใหม่ซ่อมเขตนี้ มาสมัครอีก
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเพราะถือว่าเป็นคราวเดียวกัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แต่คุณต้องไปรอคราวต่อไป
ใช่
ยกเว้นว่าคราวเลือกตั้งครั้งนี้คุณก็ดันไม่ไปใช้สิทธิ์อีก คราวต่อไปคุณก็ยังไม่ได้นะ
นี่ฮะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store